ได้ครับโอเคพ่ออ่ะหนึ่งสอง ได้เลยเอาเล่นอยากจะเล่นก็เล่นพ่อเอกเล่นเลย เล่นไหมหนึ่งสองป้าบ เล่นกับลุงได้เล่นกับลุงก็ได้ไม่เป็นไร นะครับ เล่นได้นะครับถ้าพ่อเอกอยากจะเล่นเอาเล่นด้วยกันก็ได้ ทำไมอยากเล่นกับลุงไงนะ เป็นยังไงพ่อเอกไม่มีเพื่อน ใช่ไหม โอ้ยไม่มีเพื่อนอยากเล่นกับลุงโอ้ยน้องพ่อเอกเอ้ยดู พี่น้อง3-4 วันมาแล้วพ่อเอกมาเล่นกับลุง เล่นกับลุงนนท์ เดี๋ยวลุงไปสวมหมวกก่อนได้ไหม เดี๋ยวไปสวมหมวกก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปสวมหมวกก่อนมันเยอะมันเต็มศีรษะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึง มาลุงนนท์พร้อมแล้วสวมหมวกแล้วมา อยากจะเล่นอะไรก็เล่นมา เอาเลยพ่อเอาที่พ่อเอกสบายใจหนึ่งสองป้อม เอาพ่อเอา ครับครับ เอาเลยพ่อเอาที่พ่อเอกสบายใจหนึ่งสองป้อมเอาพ่อเอา ครับครับเอา แปลว่าไม่มีเพื่อนเล่นเอามาเลยเอา มาครับ โอ้โหพ่อเอก พ่อเอกเลย <laughs> โอ้โหดูพี่น้อง เอาเลยพ่อ มันคืออะไรลุงเราไม่เข้าใจจะบอกว่ายังไง เอาให้เต็มที่พ่อ เอาเลยพ่อเอา เอาให้หนำใจเลยลุงนนท์ให้ทำให้หนำใจเลยเอา <laughs> เอา อย่าไปสนใจคนข้างหลังเอาเลยเอาให้หนำใจเนี่ยเต็มที่แล้วเนี่ย มาหนึ่งเอาเล่นกันสองคน บอกจานิดอย่ามาใกล้เอาจะเล่นทรายกับลุงนนท์เอามา มาครับพ่อเอกมา มาเล่นกันได้เล่นกันได้มา ทำไมครับ ทำไม ฮะ ทำไมอยากเล่นอะไรกับลุงนนท์ เห็นเล่นมา3 วันเนี่ย ใช่ไหม พอยัง พอละมั้ง พอยังครับพ่อเอกพอยัง เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูสารรูปลุงนนท์เนี่ยดูที่ จะพอหรือยัง ทำอะไร ลุงนนท์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าลุงนนท์ฟังภาษาพ่อเอกไม่ออกเอาเลยพ่อคุณเอาเลยเอาที่พ่อสบายใจอ่ะ หนึ่งสอง ครับ <laughs> เอา ถ้าสนุกก็เล่นเลยพ่อ เอาเลยถ้าพ่อเอกสนุกก็เอาเลยตามสบาย เอาเลยพ่อเอก ไหนๆก็ไหนๆไม่มีใครมาทำอะไรพ่อหรอก เดี๋ยวก็ยิงนก พอแล้วใช่ไหม พอยัง หนึ่งสองสามเอา ฮับโอ้โห หยอกล้อแต่ต้องเบาๆต้องเอาทรายจริงๆไม่ใช่เอาก้อนอะไรไม่รู้มาให้ลุงนะเอา เอ๊บ เอาเลยพ่อถ้าพ่อเอกคิดว่าพ่อเอกมีความสุขเอาเลย ตามสบายพ่อตามสบาย มีความสุขก็เอาเต็มที่เลยเต็มที่เลยเอา เต็มที่เลย เต็มที่เลย เอาเต็มที่เลยเอา ก็รู้ว่าเล่นนั่นแหละแต่ว่าโอ้โหแล้วไม่มีเพื่อนเล่นหรือไงแล้วเอา พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย มีความสุขจริงๆได้แกล้งลุงเนี่ยมีความสุขจริงๆเลยใช่ไหม เอาอีกเอายังไม่พอยังไม่พอเอาอีกเอาอีกเอา โอ้โหเอาอีกเอาพอละมั้ง พอเอก เอก เอก เอาละโอ้โห พอแล้ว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 เยอะแล้วเยอะแล้ว พอแล้วพอก่อนไม่เอาแล้วไปก่อนละ เดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อนเดี๋ยวเย็นค่อยเจอกันโอ้โห เอาอีกเหรอ ฮึบ อ่ะฮึบ อ่ะฮึบ โอ้ดูสิ เดี๋ยวค่อยว่ากันเย็นๆค่อยว่ากันเดี๋ยวเจอกันใหม่ เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการนะจ๊ะนะจ๊ะ